มันลงล่างละ
บนโอเค
ที่เดียวเหรอ
Yes sir
ทำไมกูได้มากูต้องเป็นปืนพก
เออกูว่าปืนพก
กูเป็นฮาบอกที่ ไม่มีเทอร์โบ
กูไล่พังประตูเลย ไป
กูสไลด์ถึงได้ อุ้ยก่อแตกบัตรหาวมั้ง
แล้วมันวิ่งออกเหรอเบิร์ด
มันกำลังจะหนีตัวหนึ่งอะ
อยู่ข้างใน ข้างในข้างใน ก็แตก
ล้มตัว
ไอ้เชี่ยกู
อยู่นี่อยู่นี่
ไฟแม่งบังตาไม่ไหว
เออกูมองไม่เห็น
ตายตัวสุดท้าย
ก็มีแต่มาฮาบอกด้วยอะ
ก่อแตกแล้ว ไม่ดิไม่ได้ก่อแตกมันเปลี่ยนก่อใหม่
เปลี่ยนเกาะ โยนระเบิด เปลี่ยนเกาะ
มันเปลี่ยนเกาะ
เกาะเต็มนะ
ไปอีกด้านหนึ่งเม็ดไปอีกด้าน
อ่า
มันหิ้วเกาะอยู่
มันไม่ได้ชุบนะ
อืม
เชี่ยมันปั๊มไปเฟิร์สด้วย
เฮ้ย เออ
อ๋อมันไม่มีเติมเลือดแน่เลยมีแต่เกาะ
ฮ่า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 
นี่ไฟบังตากูมากเลย
ไม่ต้องกลัวที่ชุบแค่นี้เอง
ฟังกูเหมือนกันโตกูแม่งงงมากมันอยู่ตรงไหนอะ
กูหาไม่เจอตอนดันลึกไปขนาดนั้น เฮ้ยตีใหม่ เหี้ย
ใช่เหรอ
นี่ไกลไกลอยู่แต่ว่า เมื่อกี้กูชุบไอ้เฟิร์สกูเลือดแค่นี้
ไหนวะกูไม่เห็นมันวะ
กูวางพิษ
ซ้ายเหรอ
กระสุนมันที่กูปิงแดงอ่ะ
ไว้แล้วกัน เข้าในบ้านปลอดภัยอยู่
เออมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
โอ้ย
เอ้ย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 
ล้ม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 
เวลาโดนไหม
อะไรวะเนี่ย อ๋อกูอยู่ในวงเชี่ยนี่เหรอเพราะว่าทำไมมันรู้ตำแหน่งกู
เห็นไง
ถ้ากูออกไปยิงแม่งเลย
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้กูยิงไอ้เครื่อง
อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ตัวล้มตัวแรกอะ
เนี่ย
วะ
ซ้ำตัวล้มนะ
อ๋อซ้ำเลย อ้าว มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมึงเห็นปะ
ไม่เห็น
อะไร เออ
กล้าจะมาโถม คอติกได้ยังไงอะ เฮ้ยมีบินมาบินมา สามตัวเลย
ดูแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูได้พักได้ผ่อนเลย
เข้าในบ้านได้นะเล่นในบ้านดีกว่า
โอ้โห
อุ้ยเกือบล้มว่ะ มันดันเข้าไปหนึ่ง
ดาวดัน มาถัดดาว
อ๋อ
ดันซะโอ้โหเบนซ์คนเดียวดันสองแล้วอะ
ดัน ชุบเพื่อนอยู่
ชุบ หนึ่ง
อ๋อ
อันสี่ได้นะอันสี่ได้นะ
กูใช้อันติบแล้ว
หลังเน้นหลัง
อืม
เฮ้ยมีคนอยู่
มันเก็บไอ้นั่นน่ะนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามึงโต
บินไปแล
มันบินไอ้เหี้ย้เนี่ยทำไม
ว
ทำไมกูได้ยินเสียงหลังแล้ววะ
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่
ขึ้นสลิง
โลมาก
ล้มแล้ว หมอล้มหมอล้ม มันมาตัวเดียวเหรอ
สอง กูฆ่าได้หนึ่งละ
มันดาวใช่ไหมแสดงว่ามันต้องมีเพื่อนดิ
กูซ้ำหมออะ ยิงเรียกแล้วยิงกับดักเบนซ์วะในเนี้ย
โน่นโน่นบินมาเห็นป่ะโน่น ที่กูเห็นบินมันมาตัวเดียว
นี่ถังเหลืองถังเหลือง ตัวสุดท้ายแหละของมันอะ
ก่อแตกนี่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมากกว่าหนึ่ง
เออตีใหม่ตีใหม่ ของมันนะ
ดูแล้ว
อ๋อย
มันเกาะขาวตัวหนึ่งอะ
ใช่คอติกอะเกาะขาว
เฮ้ยที่กูเห็น เป็น อะไรวะ
ไอ้เชี่ยบินนี่คือไหนวะ
อ้าว ตีใหม่อีกเหรอ
คุณตี้มาคุณตี้ คุณตี้กัน
โน่นโน่นยังอยู่โน่นเลย
โอ้ยยิงติดกำแพง
กูเห็นเป็นอะไรวะไอ สแกนอะบัตรฮาว มันเกาะขาวหมดเลยเนี่ย
ก็แตกตัว
โอ้ยฟิวเกาะม่วงไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยเกือบล้ม ยังไม่มีระเบิด
อยู่ซ้ายขวาแน่เลย
ใช่ ต้องไปเข้าตรงเบนซ์นะมั้ง
ไม่ได้มีคนคุม
เกือบล้มเบนซ์ เหี้ยคอสติกเกือบล้ม ล้มแล้ววะ
ร้อย
ยิงตัวไหนวะ ล้มสองแล้วที่นี้ล้มสองอยู่หน้าเฟิร์ส
ก็แตกก็แตก
ดมแก๊สแล้ว
หมดหมดหมด
ตรงเคนอะ
อ๋อ
จบแล้วปะ
เป็นไปได้เอ้ย อยู่บนนะ บน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้ใช่ไหม
เออ
โอ
เดี๋ยวมันมีตั้วยิงไกลๆ
Sentinel โบส
นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่ เออเนี่ยยิงตรงนี้เลย อ๋อมีกล่องแดงด้วยไอ้เหี้ย
เป็นวัดสันนะตรงเนี้ย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่มีคนดันมามีคนดันมา มันกำลังดันมาทางเรา
ขวาก็ดัน
เราโดนสองตี้เหรอ
อืม
กูยิงค้ำไม่เหมือนมันไม่มา
ไอ้ซ้ายไม่รู้นะว่าเราอยู่อะ
Sentinel เลยเบอ
หาซ้ายไม่เจอแล้ว
ชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน ซ้ายอ่ะ
โอ้ยสัตว์
โอ้ยอย่างแม่น
บัตรเท้าก่อฟ้า
ปัดฮาวก่อแตก
โดนเธอไหมกู โดนไป50ดันแม่ง
วัดสันเกาะแตก
มันโดน burn คนละ20อะ
ตรงนั้นมันมีอันติมันนะ
ล้มหนึ่ง
สวยสวย
วาคารี่เกาะแตกอยู่หินขวา
เหี้ยมาคิลลี่เขาเดียว เกือบล้มแล้วเบส
โอ้ย ล้มล้ม
มีวัตสันนะ
ล้มล้มวัดสันทองมั้ง เออใครทองไม่รู้
ระวังลองเวทระวังอันนี้นะ
โอเค
เด้งเลยนะมึง
<laughs>
มันยิงใครอะ
เวท
เบนซ์ใช่ไหม เสียงมันวิ่งมาทางกู
อันนั้นอีกตี้เปล่า ตี้ซ้ายอ่ะ
อีกตีนะ น่าจะตีซ้ายอะวิ่งหามึง
เที่ยกลายเป็นอยู่บนหัวกูเหรอ
ไม่เห็นนะกูไม่เห็น
วงแม่งจบเคนนี่แหละ
นี่เหลืออีกวงหนึ่งวง5
เออ <laughs>
โอเคใกล้เราอยู่
เคนก็อยู่ได้ปะใช่ไหม
เออ
ใช่เป๊ะเลยอะเฮ้ยดาวกระจายเบน
โอเค เย็บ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 
โอ้โหโดนเบน มีเยอะว่ะที่ฮิวอะ
กูมีน้ำโหนะไอ้สัตว์
<laughs>
มาดิ เอาเกาะแตกไปดิสัตว์
เออ
เจอเกาะแตกไป สงบบ้าง <laughs>
ถ้าจะเอาให้รอดต้องเข้าตรงเนี้ย
โอ้ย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  เอาใหญ่เอาใหญ่เออมึงโดนแล้ว
เสียงบนหัวกู ใกล้มาก ออกเทนเป็นหนูมั้ง
ดาวดาวดาว
เอ้ยมันมีคนพุ่งมา
เหี้ยอยู่ตรงหน้ากูเลย
โอ้ย
พอแตกแล้ว เออ
เหี้ยเวทกับล้มเออไม่ใช่เวท เหี้ยตอนนี้ตีแม่งมั่วมั่วเหลือสองตีนะ
ตัวท้ายตัวท้าย เออ
โดนไอ้สัตว์
เออโอ้โห
ให้มันรู้ซะบ้าง
ไอ้เป็นกู
ออกเทนแม่งดันก่อนเลยอะพอดันปุ๊บไอ้เหี้ยพวกนั้นมากันเลยอะ
มันยังไงฮะ เอาดิ อีกแล้วอ่ะโอ้โห
ได้แค่ปั่น
มันไม่ได้ไงเบนซ์มัน
เก้าตัว